คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน มายด์แหม่มทาวน์อินทาวน์นะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับนักแสดงหนุ่มช่องสามนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้อาจารย์แหม่มเซ็ตผมถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจครับ
ปกติปกติเป็นคนดูแลตัวเองดูแลผมยังไงบ้างครับ
ปกติก็
มองกล้องนิดนึงมองกล้อง
ผมเนี่ยไม่ค่อยจะเซตเองอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามัน
ทำไมอ่ะ แล้วปกติเราดูแลดูแลผมยังไงบ้างครับเช่นอบไอน้ำดูแลต่างๆอะไรยังไงบ้าง
ไม่ไม่
ก็ส่วนมากไม่ไม่ได้ดูแลอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าของผู้ชายเพราะมันต้องตัดตัดทุกเดือนอยู่แล้วไงฮะมันก็ไม่ค่อย
ปกติ อ๋อ
ต้องดูแลอะไรมาก
แล้ววันนี้วันวันวันนี้วันนี้อาจารย์แหม่มทำถูกใจไหมโอเคไหม
ถูกใจครับโอเคครับ
ถูกใจถูกใจปกติปกติเราทำสไตล์แบบไหนว่าเดี๋ยวจะเซ็ตผมยังไงปกติเราเซ็ตยังไง
ปกติก็ประมาณนี้แหละครับก็คือจะเป็นทรงที่แบบไม่ไม่แบบที่ชี้มากอะไรเงี้ยก็เรียบๆหน่อยประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม อาจารย์แหม่มเป็นไงบ้างครับวันนี้มาทำผมให้น้องบอสเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็พอดีน้องเขาชอบเรียบๆไม่ชอบแบบว่าชี้ๆอะค่ะก็คือทำตามที่อ่าน้องเขา
อืม ลักษณะของเส้นผมของบอสเนี่ยเทคนิคของที่อาจารย์แหม่มทำให้ทำให้ทรงผมเขาแล้วก็
ต้องการ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเขาทำง่ายหรือทำยากยังไงบ้างครับ
ผมเขาเป็นเอ่อผมเส้นขนาดกลางไม่ใช่ไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นผมมาตรฐาน
ฮะ ครับ
เซ็ตง่าย
ครับ
ค่ะไม่ใช่คนผมหยิกหยักโศก
ครับ
แล้วก็ขึ้นทรงได้ง่ายค่ะจัดตัวได้ง่ายค่ะ
จัดตัวได้ง่ายแล้วมีเคล็ดลับยังไงฮะถ้าเกิดถ้าผมเป็นผมลักษณะแบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยทำยังไงให้ทรงผมออกมาดูดีตลอดครับต้องทำยังไงบ้างครับถ้าเกิดทำให้ครับผมเขาดูดีขึ้นครับ
ผมที่ดูดีขึ้นก็คือเราต้องเป่าโคนผม เวลาเซตผมเนี่ยไม่ว่าจะผมอยู่ในสภาพเส้นแบบไหน
ฮะ
เล็กกลางใหญ่หยักโศก
ครับ
ทุก สภาพเส้นผมทั้งสามสภาพเนี้ย
ฮะ
เราต้องเป่าโคนดันขึ้นดันขึ้นก่อน เป่าให้โคนตั้งขึ้นก่อนนะคะ
อ๋อ ปล่อยให้โคนตั้งตั้งขึ้นก่อน
ถูกต้องให้ฟูก่อน
ครับ
ให้โคนตั้งพอโคนได้แล้วปลายเราจะเหวี่ยงไปทางไหนก็ได้ถูกต้อง
แล้ว ค่อยจับรอยหวีเอาอีกทีหนึ่งอ๋อเทคนิค
คือเราจะ
ไม่งั้นผมมันจะสลบเพราะว่าผมเขามีน้ำหนักด้วยใช่ไหมฮะ
การ ใช่ค่ะ ผมมันจะทิ้งตัวมันจะแฟบมันจะแบน
อ๋อ
ซึ่งเส้นผมที่สวยงามไม่ใช่เส้นผมที่รีบแบน
วันนี้อาจารย์แหม่มใช้อุปกรณ์อะไรในการเซ็ตผมครับว่าเจลสเปรย์มูสใช้อะไรตอนวันนี้ใช้อุปกรณ์เป็นอะไรครับ
ค่ะ เป็นเป็นมูสค่ะอันนี้คือ
เป็นมูส
sixty อ่าเป็นมูส นี้
อ๋อ
พอมูสเสร็จเราเดาเอ้ย เป่า
อ่าโดนอะไรนะอีกทีนึงซิโดนอะไรนะ
<laughs> เดา
โดน
เดาอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ เอาเป็นภาษาอะไร
คือมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้จ้ะมันเดาออกมาจ้ะ
เดาภาษาอะไรจ๊ะ
อ๋อก็คือเป่าก็คือเป่าผสมดะเอาเอาโอเคโอเค
ค่ะ เป่า อ่า เป่าผสมเดา
อ่านอ่ะ
ไม่ใช่ก็เป่า พอเป่าเสร็จปุ๊บ อ่า เราใส่
<laughs>
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เราใส่มูส มูสเสร็จแล้วก็เป่าดันโคนดันโคน
อ่า
พอดันโคนได้แล้วเราก็แปรงด้วยแปรงกลม
อ่า ครับ
แปรงกลมทำผมให้มันเงา
อ่า
พอผมมันเงาเสร็จ เราก็ใส่แว็ก แว็ก แว็กรูปที่ปลายมือก่อนนะคะ
อืม อ่ะอ่ะดูเสร็จเสร็จ
รูปรูปก่อนอาวิธีใส่แว็กนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่เยอะ เนี่ยใส่นิดเดียวแล้วก็ถูให้ทั่วมือเราไม่ให้เห็นเลยว่ามี
ครับ ครับ ชมทางบ้านดูไว้ด้วยนะเผื่อต้องการเซ็ตผมเองนะครับเวลาอยู่บ้านใช้เวลามีมูส
เนี่ยค่ะ คือง่ายๆอย่าให้แว็กเป็นก้อน
ผมเห็นมีมูสเนี่ยก็ก็เห็นมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันแต่เวลาที่การใช้ต้องใช้ถูกต้องใส่มือลูบให้เต็มมือก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะลูบให้เต็มมือ
แล้วก็
แล้วก็ทีนี้เราจะจัดทรงไปทางไหน
ลูบอ๋อ
เราก็จัดได้เลย
อ๋อ
อย่างเช่น เราจะให้เหวี่ยงไปทางด้านซ้าย อย่างผมผมในแบบนะคะ
ครับ
ผมน้องบอส
ครับ
ก็ ก็นี่เลย แล้วก็เซตขึ้นไป
จับได้เลยโอ
จับขึ้นไปได้เลย
้ เอามูสเป็นตัวเซตให้มันตั้งขึ้นให้ได้
ง่ายๆค่ะ
texture ก่อนแล้วก็ใช้
ถูกต้อง ใช้แว็ก
ใช้ว่าเป็นตัวดันเพื่อเพื่อเป็นตัวเคลือบให้เกิดให้ให้เกิดมีความสลวยของของตัวน้ำหนักแล้วก็ทำให้เกิดมีความมันของผมขึ้น
ใช้แว็กเป็นตัว ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็
อ๋อ
อยากได้ไปทางไหนเราก็ ใช้มือง่ายๆ เนี่ยค่ะ
อื
แค่มือเอาไปเลย
ม
คือถ้าเราไม่อยากให้เนียบมากเราก็ใช้มือ แต่สำหรับลูกค้าที่เขาต้องการความเนียบ
อืม ครับ
เราก็ใช้หวี
อืม
ไปตามทรงที่เราต้องการได้เลย
ครับ
พอเราใส่แว็กเสร็จแล้ว เราก็มาฉีดสเปรย์อีกรอบนึง
ครับ อ่ะเชิญชวนให้ทุกคนมาทำผมที่นี่เลยครับบอสครับเชิญครับ
ครับก็
มามองกล้องมองกล้องนิดนึง
นะสำหรับคนที่สนใจนะครับในเรื่องของทรงผมหรือว่า อยากที่จะได้ทรงผมแบบตามที่ตัวเองต้องการ
อ่ะ ปกติหาร้านถูกใจทำยากหาถามจริงหายากไหม
ใช่ครับมันปกติก็หายากมากร้านที่จะแบบ
คือไม่ใช่ไปคือแบบคือวันนี้อ่ะตอนนี้วันนี้อาจารย์บอสอ่าบอสเข้ามาปุ๊บแล้วทำเลยแล้วไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วเข้ามาปุ๊บแล้วได้อย่างใจเลยบอสคิดว่าโอเคไหม
ครับ โอเคครับก็คือบอกบอกบอกพี่เขาให้ทำบอกบอกให้ให้ทำแบบทรงที่เราต้องการก็ทำได้เลยครับ
อ๋ออาจารย์แหม่มบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับอยากคนไหนอยากมาทำครับ
ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามห้า หกศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนเอ่ย
รามคำแหงซอยสามเก้า
ครับ
ค่ะ
โอเคครับคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ